เฮ้ยเอาเว้ย เกมนี้ก็สนุกดีนะผมชื่อ จี โอ จี Water ได้เลยเอาไม่เชิญนะเอาก็เข้ามาเองสิ บ้าบอ เออเออ โอ้ ไปครับไปครับไปครับสบายชิวๆครับโอ้โหไอ้อ้นโดนอะไรเข้าไปนะเจ็บหรือเปล่าน้องชาย เฮ้ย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 ไอ้คนไปก่อนนะครับขอโทษทีนะรถพี่มันแรงขอแซงทางผมหน่อยละกันเข้าที่หนึ่งครับ สบายชิวเชี่ยด่านเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห ผมเล่นตั้งแต่สองปีที่แล้วอ่ะเออ พี่ไม่รู้เล่นตั้งแต่กี่ปีที่แล้วนะแต่พี่ก็ไม่ได้เล่นประจำอ่ะ ป๊าบ โอ้ เอาว่ะสบายตามพี่มาตามพี่มา สวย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 ตามพี่มาตามพี่มา ตามพี่มาตามพี่มาเออสวยสวยยิ้มยิ้มเออยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเออยิ้มหน่อย ว่าโดนว่าโดนแน่ เชี่ยว่าโดนแน่ว่าโดนแน่ว่าโดนแน่พวกเองพวกเอง เออ สบายใจ ผมชื่อเนมเองครับพี่ได้ได้เดี๋ยวจบแบบนี้เดี๋ยวพี่ไปไอ้นี่ให้ ไม่รู้อ่ะพี่ทำยังไงให้มันไม่กระตุกไม่รู้นะ มันไม่น่าจะกระตุกนะเกมแบบเนี้ยแต่มันก็กระตุกว่ะใน stream พี่อะนะ ใช่ stream พี่ lag โทษทีโทษทีมันจะมีบางช่วงที่ lag ที่ไม่อ้าว เฮ้ยน้องพี่ อยู่ดีๆก็อยากเล่นน้ำบอกแล้วเจอฮาคิราชันของพี่ไปเป็นไงล่วงน้ำไปเลยทีนี้ โอ้พี่ไม่ธรรมดาครับน้องพี่บอกเลยโอ้ไอ้เหี้ยไม่ธรรมดาครับน้องพี่บอกเลยโอ้ไอ้เหี้ยไม่ธรรมดาครับน้องพี่บอกเลยโอ้ไอ้เหี้ย แล้วจังหวะที่กระโดดระเบิดมันก็ยิงใส่พี่พอดีเหี้ยอะไรเนี่ยเอาละครับตอนนี้เหลือทางด้านไอคอนกับอ้นครับสองตัวตึงสองตัวตึงอีสปอร์ตไอคอนบอกก็หวานเจี๊ยบวันนี้จะต้องได้แชมป์เอาไปฝากแล้วอ้นบอกกูหลบไปแล้วครับตอนนี้ยังไงครับสองคนนี้ใครจะอยู่ใครจะไปอ้นพยายามที่จะหลบอ้าว อาคิราบูด เรียบร้อยฮะอ้นชนะไป